สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Link Special ประจำเดือนมิถุนายน 2563 ดิฉันนางสาวมณีรัตน์ทิพย์อักษรดำเนินรายการในวันนี้ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาร่วมพูดคุยกันในหัวข้อ ILINK มั่นใจ สามารถก้าวผ่านสถานการณ์โควิด -19 และเติบโตอย่างมีคุณภาพ ได้ตามยุทธศาสตร์ 5 ปีค่ะ คุณผู้ชมคะ จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ที่ผ่านมา ส่งผลทำให้เศรษฐกิจในภาพรวมนั้นมีแนวโน้มลดลงค่ะ แต่ถ้าหากว่าใครได้ติดตามข่าวของ ILINK นะคะ จะได้ทราบกันดีแล้วว่า ผลประกอบการในไตรมาสแรกนั้นยังคงพุ่งตัวสูงขึ้นค่ะ วันนี้ค่ะเราจะได้มารู้กันว่า เพราะอะไรจึงทำให้ ILINK สามารถเติบโตสวนวิกฤตนี้มาได้ วันนี้เราได้รับเกียรติพูดคุยกับท่านประธานกรรมการ และกรรมการผู้จัดการใหญ่ กลุ่มบริษัท INTERLINK Communication จำกัดมหาชน คุณสมบัติอนันตรัมพรนั่งอยู่กับเราตรงนี้แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอเข้าสู่คำถามแรกกันเลยนะคะ จากผลประกอบการค่ะที่เปิดเผยออกมาในไตรมาสแรกนะคะ เมื่อวันที่ 14 พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ ถือว่า ILINK เนี่ยมีผลประกอบการไปในทิศทางที่ดี ตรงนี้อยากจะให้ท่านประธานช่วยอธิบายรายละเอียดให้เราฟังสักนิดนึง
ผลประกอบการไตรมาสที่1เนี่ยของ ILINK เองเรามีรายได้ทั้งหมด 1,349 ล้านบาท นะครับก็กำไรเนี่ยทั้งหมด 77 ล้านบาทนะฮะเมื่อเทียบกับของปีที่แล้วแล้วเนี่ยเรากำไรมากกว่าปีที่แล้ว 57% ก็ถือว่าเรา ค่อนข้างจะสวนกระแสในภาวะที่เราเกิดการระบาดของไข้หวัดโควิดนะครับปีนี้ทั้งปีเนี่ยเราตั้งเป้าเอาไว้ 5,950 ล้าน แล้วก็ตั้งใจว่าจะทำให้มีกำไรสุทธิเนี่ยประมาณ 6% นะครับก็ถามว่าในสถานการณ์โควิดเนี่ย ที่เราจำเป็นต้องก้าวผ่านเนี่ย เราทำอย่างไรนะครับเราก็ต้องเรียนว่าทั้งคณะกรรมการบริษัทผู้บริหารพนักงานเราจำเป็นต้องทำงานให้หนักขึ้น นะครับแต่เป็นความโชคดีอยู่อย่างหนึ่งว่าธุรกิจของกลุ่มบริษัท INTERLINK เนี่ยเป็นธุรกิจทางด้านการสื่อสาร เพราะฉะนั้นเนี่ยในสถานการณ์โควิดเนี่ย ในการเปลี่ยนผ่านสู่ชีวิตวิถีใหม่ นะฮะจำเป็นต้องใช้โลกของการสื่อสารก็คิดว่าเราน่าจะเดินผ่านตรงนี้ได้ฮะครับ
อย่างนี้อยากจะให้คุณสมบัติช่วยอธิบายถึงเป้าหมายของธุรกิจจัดจำหน่ายสายสัญญาณสักนิดนึงได้ไหมคะว่ามีการวางเป้าหมายสัดส่วนของรายได้ยังไงบ้างคะ
ต้องเรียนว่าในกลุ่มบริษัท INTERLINK ทั้งกลุ่มเนี่ย เรามี 3 ธุรกิจหลักๆด้วยกันนะครับก็มีธุรกิจจัดจำหน่ายสายสัญญาณ นะครับแล้วก็มีธุรกิจโทรคมนาคม แล้วก็สุดท้ายเนี่ยเรามีธุรกิจวิศวกรรมโครงการ ในการวางสัดส่วนของธุรกิจเนี่ยเราวางสัดส่วนของธุรกิจจัดจำหน่ายเอาไว้ 45% ของยอดรายได้ทั้งหมดอย่างที่เรียนว่าผมปีนี้เนี่ยเราตั้งเป้าเอาไว้ 5,950 ล้านบาทธุรกิจจัดจำหน่ายสายสัญญาณเนี่ยเราตั้งใจว่าจะมีสัดส่วนรายได้อยู่ประมาณสัก 45% ในทิศทางของการทำธุรกิจของธุรกิจจัดจำหน่ายสัญญาณเนี่ยเราเป็น B2B ก็คือเราเป็นบริษัทนำเข้า และ ขายส่งสายสัญญาณและอุปกรณ์ network switch นะครับที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยและเรามั่นใจว่าเราจะก้าวไกลสู่อาเซียน
จากที่เข้าสู่สถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 เนี่ยค่ะทำให้ทาง ILINK เนี่ยก็ได้มีการเกิดเรียกขออนุญาตเรียกว่าเป็นนโยบายใหม่เกิดขึ้นต่างๆมากมายนะคะ อย่างเช่นนโยบายคุณสั่งเราส่ง แล้วก็จะมี Expo Sales Online ด้วย อยากจะให้คุณสมบัติช่วยเล่าให้ฟังสักนิดนึง
นโยบายหลักๆเนี่ยเราก็มานั่งพิจารณาว่าตอนนี้พอเกิดโควิดแล้วเนี่ย รัฐบาลมีการน็อกดาวน์ทำให้สถานที่ประกอบการหลายที่โดยเฉพาะอย่างยิ่งคู่ค้าของเราเนี่ยไม่สามารถที่จะดำเนินธุรกิจต่อไปได้นะครับเราก็ออกนโยบายที่ว่าคุณสั่งเราส่ง นโยบายอันนี้เนี่ยผมคิดว่าถึงวันนี้เนี่ยเราเป็นบริษัทแรกๆที่ทำนโยบายนี้ออกมาแล้วก็ช่วยลูกค้าค่อนข้างจะมากคือลูกค้าสามารถที่จะขายของได้ตามปกติถึงแม้ร้านเขาจะถูกปิดหรือว่าสถานประกอบการก็ถูกปิดเนี่ยเขาสามารถติดต่อลูกค้าของเขาแล้วก็ลูกค้าของเขาเนี่ยเมื่อมีการสั่งซื้อสินค้ามานะครับเขาสามารถจะโทรมาบอกให้เราให้ส่งสินค้าจาก คลังสินค้าของเราไปที่ลูกค้านะครับแล้วเราก็ดำเนิน process ทุกอย่างเสร็จวางอินวอยอะไรก็เสร็จโดยที่เขาไม่ต้องทำอะไรเลย อีกอันหนึ่งนะครับคือในช่วงที่เกิดสถานการณ์โควิดแล้วทุกคนต้องหยุดอยู่บ้าน work at home หลายๆสถานประกอบการเนี่ยจำเป็นต้องหยุดอยู่บ้านนะครับ แต่เดิมเนี่ยเราเคยมีการสัมมนาให้ความรู้มีการทำรถโชว์มีการทำโปรโมชั่นเซลล์ให้กับลูกค้าของเรานะครับเพื่อจะได้ ผลักดันการขายของสินค้าปรากฏว่าพอเกิดสถานการณ์โควิดทุกอย่างปิดหมดโรงแรมทุกอย่างปิดหมดเราเองก็พยายามจะทำยังไงก็ได้ให้กิจกรรมเหล่านี้ยังคงสามารถทำต่อได้นะครับก็เป็นที่มาของการที่เราทำให้เกิดโลกของออนไลน์ ทำให้เกิดการทำ video conference ในการฝึกอบรม ให้กับลูกค้าให้ความรู้ลูกค้าอย่างต่อเนื่องนะครับแม้กระทั่งทำรถโชว์นะครับอันนี้ต้องเรียนว่าเรามีการปรับตัวอย่างยิ่งใหญ่เลยแต่ว่าบนพื้นฐานที่เราต้องการจะให้ลูกค้าของเราเนี่ยยังสามารถมีกิจกรรมได้เหมือนเดิมแล้วเรายังทำนอกเหนือจากที่คนอื่นทำนะครับคือเราทำว่าหลังจากสัมมนาแต่ก่อนเนี่ยไปจัดที่โรงแรมเรามีการให้ไปทานข้าวกันนะฮะหลังจากสัมมนาเสร็จเที่ยวนี้เราก็ยังมีเหมือนเดิมออนไลน์เข้ามาสัมมนาออนไลน์กับเราเราให้เขาได้ร่วมทานข้าวออนไลน์กับเรานะครับซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่ INTERLINK ได้สร้างขึ้นมานะครับทำให้ลูกค้าคู่ค้าของเราเนี่ย มีกิจกรรมทำแล้วก็ไม่ได้ห่างเหินกับเรา
นี่ขอเรียนถามนิดนึงได้ไหมคะว่าจากนวัตกรรมที่ถูกออกแบบมาเนี้ยค่ะจะสามารถนำไปเผยแพร่ต่อได้อีกไหมคะ
พอเกิดสถานการณ์โควิดเนี่ยสิ่งที่เราไปค้นพบ ว่าพอรัฐบาลออกนโยบายมาว่าให้ work at home เนี่ยมีหลายๆที่ที่เขาต้องปรับตัวเขาต้องใช้โลกของเทคโนโลยีในการ work at home ต้องติดต่อสื่อสารผ่านการ conference หรืออะไรพวกนี้เราก็ไปค้นพบว่าหนึ่งเนี่ยมันเกิดจากสองสิ่ง นะครับที่เรามีความถนัดก็คือหนึ่งการวางระบบสายสัญญาณเนี่ยเขาไม่ได้วางไว้ เป็นมาตรฐาน ที่ควรจะเป็น นะครับสองเนี่ยระบบการเอา Network Switch นะฮะหรือเราเตอร์ก็ตามมาต่อพ่วงกันเนี่ยด้วยความที่ระบบมันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเนี่ยปรากฏว่าเขาต่อไม่ถูก หรือว่าต่อที่ผมพยายามอธิบายง่ายๆว่าบางทีเนี่ย เขาเอาถนนใหญ่ มาต่อถนนซอยจากถนนซอยไปต่อตอก เล็กๆแล้วก็บางทีไปซื้อสวิตช์อย่างดีมาเลยมาเป็นถนนใหญ่มาต่ออีกต่อจากตอกเพราะฉะนั้นถนนใหญ่ที่ต่อจากตอกเนี่ยมันไม่สามารถจะรับสัญญาณจากถนนใหญ่หลักมาได้เนี่ยอันนี้เป็นความไม่เข้าใจแล้วก็มีการเรียกว่า เชื่อมต่อ Network Switch ที่ไม่ถูกต้องนะครับพอเราไปค้นพบตรงนี้ แล้วนะฮะอันนี้ เป็นองค์กรใหญ่ด้วยเราก็เลยมามองว่าองค์กรเล็กเขาจะปรับตัวยังไงก็เลยเป็นที่มาของการระดมทีมนะครับวิศวกรทั้งวิศวกรทางด้าน cabling หรือสายสัญญาณเราระดมทีมทางด้านวิศวกรทางด้าน networking พวกอุปกรณ์ network switch พวกอุปกรณ์ access point นะครับในการสื่อสาร Wi-Fi เนี่ยเอามานั่งประชุมร่วมกันแล้วก็หา solution สุดท้ายเนี่ยเราได้นวัตกรรมใหม่ล่าสุดเลย นะครับที่เราเรียกว่านวัตกรรมการออกแบบระบบสายสัญญาณและระบบ Networking สำหรับชีวิตวิถีใหม่
นวัตกรรมการออกแบบระบบสัญญานะคะแล้วก็ระบบ network สำหรับวิถีชีวิตใหม่เนี่ยนะคะคุณสมบัติจะนำไปเผยแพร่ให้กับกลุ่มใดบ้างแล้วก็จะมีงานการจัดงานสัมมนาเกิดขึ้นเมื่อไหร่บ้างคะ
ก็ต้องเรียนว่าหลังจากที่เรา เรียกว่าเราได้ทดสอบภายในว่าสิ่งที่เราคิดเนี่ยมันใช้งานได้หรือยังเนี่ย นะครับแล้วก็ได้มีการประชาสัมพันธ์หรือได้มีการเรียกว่าจัดสัมมนาไปเป็นออนไลน์นะครับให้แก่คู่ค้าโดยทั่วไปแล้วนะครับเมื่อวันที่ 21 พฤษภาคมที่ผ่านมานี้เนี่ยเราก็ได้เตรียมการที่จะจัดสัมมนาให้กับกลุ่มราชการรัฐวิสาหกิจในวันที่ 13 กับ 14 เดือนมิถุนายนนี้ และหลังจากนั้นเนี่ยเราจะได้จัดให้กลุ่มอาจารย์มหาวิทยาลัยในวันที่ 20 21 มิถุนายน แล้วเราก็จะต่อด้วยกลุ่มของภาคเอกชนที่เป็นผู้ที่จำเป็นต้องใช้ IT นะครับได้เข้าใจว่าวิธีการออกแบบ ระบบสายสัญญาณและระบบ networking ที่ถูกต้องเนี่ยสำหรับจะรองรับ ชีวิตวิถีใหม่เนี่ยมันควรจะเป็นยังไงเนี่ยเราก็จะจัดให้กับกลุ่มเอกชนในวันที่ 27 กับ 28 มิถุนายน รวมทั้งเนี่ยหลายๆระบบเนี่ยจะต้องมีเรียกว่าผู้ออกแบบงานระบบที่เราเรียกว่าดีไซเนอร์หรือ consultant เนี่ยที่เขาเป็นคนออกแบบ ซึ่งพวกนี้เขาจะออกแบบระบบใหญ่ๆ เราก็อยากจะเผยแผ่แนวคิดหรือนวัตกรรมอันนี้ให้เขาได้รับทราบนะครับ เราก็เตรียมงานสัมมนาให้เขาในวันที่ 21 22 และ 23 สิงหาคม นะครับ หลังจากนั้นเมื่อเราเผยแพร่ในกลุ่มสำคัญสำคัญแล้วเนี่ยเราจะได้จัด สิ่งเหล่านี้มารวบรวมแล้วก็ทำเป็นหลักสูตร ฉบับสมบูรณ์ เพื่อทำการเผยแผ่ให้กับทั่วประเทศต่อไป
คุณผู้ชมคะสำหรับอีก 2 ธุรกิจนะคะ นั่นก็คือธุรกิจโทรคมนาคม และธุรกิจวิศวกรรมโครงการ เราจะมาพูดคุยกันในครั้งหน้าค่ะ วันนี้ค่ะต้องขอขอบพระคุณคุณสมบัตินะคะ ที่ให้เกียรติมาพูดคุยกับเราในวันนี้ค่ะ และเวลาของ Link Special ก็หมดลงแล้วค่ะ ดิฉันและคุณสมบัติต้องขอลาไปก่อนค่ะ พบกันในครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ